สวัสดีครับพี่ฝนและเพื่อนๆชาวกปภกลับมาอีกครั้งในกปภหัวใจยั่งยืนตอนพิเศษครับ วันนี้เราจะมาสรุปผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ให้เห็นภาพเดียวกันว่า PWA DNA ที่เราพูดถึงกันนั้น ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือการกระทำที่จับต้องได้จริง
ใช่ค่ะน้องเมฆ PWA DNA คือหัวใจการทำงานของพวกเรา ประกอบด้วย P พลังรักโลก หรือ Planet W พลังสร้างสุข หรือ Well-being และ A พลังแห่งความรับผิดชอบ หรือ Accountability วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังทั้ง สาม ด้านนี้ถูกขับเคลื่อนออกมาเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมอะไรบ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เริ่มต้นด้วยพลังสร้างสุขที่เห็นภาพชัดที่สุด คือการส่งมอบน้ำสะอาดให้ประชาชนครับ ปีนี้กปภจับมือกับกรมอนามัย รับรองพื้นที่น้ำประปาดื่มได้ได้ถึง สองร้อยห้าสิบแปด พื้นที่ใน สองร้อยสามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศทำให้คนไทยกว่า ห้าจุดสี่ห้า ล้านราย มั่นใจในคุณภาพน้ำตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก
นอกจากนี้เรายังช่วยลดภาระค่าครองชีพอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านโครงการน้ำดื่มสะอาด mini station และตู้กดน้ำสะอาดฟรี ซึ่งจนถึงปัจจุบันได้จ่ายน้ำดื่มสะอาดให้ประชาชนไปแล้วกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านลิตร และยังขยายการดูแลไปสู่กลุ่มเยาวชนและกลุ่มเปราะบาง โดยตรวจสอบคุณภาพน้ำให้โรงเรียนไปแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่ง และให้บริการทดสอบคุณภาพน้ำฟรี แก่เรือนจำและทัณฑสถานอีก เก้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศค่ะ
พลังสร้างสุขยังรวมถึงการเป็นที่พึ่งในยามวิกฤตด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือน้ำท่วม กปภ ได้จัดจุดจ่ายน้ำฟรีใน สองร้อยสามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ และสำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดน เราได้สนับสนุนน้ำสะอาดกว่า สี่จุดสามสอง ล้านลิตร และงดเว้นค่าน้ำให้ศูนย์พักพิง หนึ่งร้อยเก้า แห่งใน เจ็ด จังหวัด นี่คือการแสดงออกถึงการอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริง
มาต่อกันที่พลังแห่งความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความเชื่อมั่นค่ะ ในปีนี้ความร่วมมือของพนักงานทุกคนส่งผลให้ กปภ ได้รับคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือ ไอ ที เอ สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับผ่านดี
คะแนนนี้สะท้อนถึงการทำงานที่โปร่งใสในทุกมิติ ตั้งแต่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ไปจนถึงการให้บริการ ซึ่งเห็นได้ชัดจากการที่กปภสาขาทั่วประเทศเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าส เก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้รับการรับรองมาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี และมีคะแนนความพึงพอใจจากลูกค้าสูงถึง สี่จุดสี่ศูนย์สาม คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้า ครับ
ความรับผิดชอบยังรวมถึงการพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ กปภ ได้ผลักดันโครงการ Paperless PWA จนสามารถลดการใช้กระดาษไปได้ถึง สี่จุดเจ็ดห้า ล้านแผ่นในปีเดียว ประหยัดงบประมาณไปกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท และยังส่งเสริมให้ลูกค้ากว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หันมาใช้บริการผ่านช่องทางดิจิทัล ซึ่งทั้งหมดนี้คือการทำงานที่รับผิดชอบต่อทรัพยากรของชาติอย่างแท้จริงค่ะ
สุดท้ายคือ พลังรักโลก ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งแวดล้อม แต่คือการคิดหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด ปีนี้เป็นปีที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราชาวกปภ ที่ได้รับรางวัลจากเวที Thailand Kaizen Award สองพันยี่สิบห้า ถึง สาม รางวัล โดย สอง รางวัลเป็นระดับ Golden Award จากผลงาน การลดเวลากระบวนการเบิกจ่ายวัสดุด้วยสมาร์ทโฟน และการลดเวลาตรวจสอบ และรายงานผลการผลิตน้ำผ่านสมาร์ทโฟนแบบเรียลไทม์
ยังมีอีกหนึ่งรางวัลในระดับ Certificate จากการพัฒนาแดชบอร์ดสรุปข้อมูลเส้นท่อ ซึ่งช่วยลดขั้นตอนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลเหล่านี้คือข้อพิสูจน์ว่า กปภ สนับสนุนให้พนักงานทุกคนเป็นนักคิดและนักพัฒนา ไม่ว่าคุณจะอยู่สายงานไหน ความคิดสร้างสรรค์ของคุณสามารถนำมาปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้นได้เสมอค่ะ
พลังรักโลกยังรวมถึงการลงทุนในพลังงานสะอาด โครงการ Solar Rooftop ที่ดำเนินการไปในเฟสแรก สามารถผลิตไฟฟ้าได้กว่า สิบสามจุดเก้า ล้านหน่วย ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ สิบห้าจุดสี่แปด ล้านบาท และเมื่อโครงการเสร็จสมบูรณ์ทั้ง สี่ ระยะ จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ได้ถึงปีละกว่า สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านกิโลกรัมคาร์บอนเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้ในด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ ปีนี้กปภ ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับ K-Water ซึ่งเป็นองค์กรบริหารจัดการน้ำชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้ เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและองค์ความรู้สมัยใหม่ และที่สำคัญเรากำลังก้าวไปอีกขั้น ด้วยการเตรียมจัดตั้งสถาบันประปาวิวัฒน์เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาบุคลากรและนวัตกรรมด้านประปาของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ
ทั้งหมดที่เล่ามานี้คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจากการขับเคลื่อนองค์กรด้วย PWA DNA ตลอดปี สองห้าหกแปด ครับ มันแสดงให้เห็นว่าการสร้างความสุขให้ประชาชน การทำงานด้วยความรับผิดชอบ และการคิดสร้างสรรค์เพื่อรักโลก คือหัวใจดวงเดียวกันที่อยู่ในตัวพวกเราชาวกปภทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนภูมิใจในหน้าที่และพลังที่เรามี และร่วมกันขับเคลื่อนกปภ ให้เป็นองค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืนเพื่อคนไทยต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม กปภ หัวใจยั่งยืนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ